ยินดีกับน้องไบรท์ด้วยค่ะ เป็นผู้ประกาศข่าวอีกหนึ่งคนที่ทุกท่านรู้จักกันอย่างดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะได้เป็นคุณนาป้ายแดงกันแล้วแหละค่ะ เตรียมอุ้มหลานรอแล้ว โดยในไอจีของน้องไบรท์นั้นได้โพสต์ภาพของพี่บุ๊กพี่สาวสุดที่รักนอนเคียงข้างลูกสาวในวัยแรกเกิด ย้อนกลับไปเมื่อปี 62 หลังจากที่น้องไบรท์เองได้ขอลาแฟนข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้ไปชั่วคราว เพื่อที่จะไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่บุ๊กพี่สาวสุดที่รักในการเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าว นักธุรกิจทำไวน์ที่ประเทศฝรั่งเศส ทั้งนี้น้องไบร์ทเองนะคะเคยให้สัมภาษณ์ไปว่า เธอนั้นเป็นตัวแทนของครอบครัวในการร่วมงานแต่งงานของพี่สาวที่ฝรั่งเศส เนื่องจากคุณแม่ไม่สามารถเดินทางไกลได้ โดยเธอได้โพสต์ภาพพี่สาวที่อยู่ในชุดแต่งงานพร้อมกับได้บอกเอาไว้ว่า พ่อกับแม่ต้องดีใจมากแน่ๆ ถ้าได้มาเห็นภาพแบบนี้ด้วยตัวเอง แล้วก็โผกอดพี่สาวแบบอบอุ่นและซาบซึ้ง วันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ค่ะ เพราะว่าพี่สาวคนเก่งได้เผยข่าวดี อีกครั้งเฮลานจะได้เป็นคุณน้ากันแล้วค่ะ งานนี้ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีและขอให้เจ้าหนูน้อยนั้น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ